สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิชัยตันนะครับ เป็นนักกิจกรรมบำบัดของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำกิจกรรมสำหรับให้ผู้ปกครองนะครับนำไปฝึกเด็กที่บ้านนะครับ เพื่อส่งเสริมนะครับ สหสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อมัดเล็ก มัดใหญ่ การสลายพลังงาน และการเพิ่มสมาธิในการเรียนรู้นะครับสำหรับนะครับเด็กประเภทออทิสติก หรือเด็กที่มีภาวะบกพร่องทางสติปัญญา หรือเด็กที่มีภาวะอยู่ไม่นิ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะไป ดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ
นี่นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีนะครับตะกร้านะครับ แล้วก็บาสเกตบอล หรือว่าลูกบอลที่เราหาได้ตามบ้านนะครับ ตะกร้านี่ก็สามารถจะเป็นตะกร้าอะไรก็ได้นะครับ ที่หาได้ง่ายเนาะ อ่าแล้วก็ สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์สิ่งกีดขวางนะครับ สิ่งกีดขวางเนี่ยเราจะใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอ่าเหมือนของผมก็ได้นะครับ แล้วก็ จะเป็นชิ้นงานนะครับ ชิ้นงานเนี่ยเราจะดูจากอายุของเด็กนะครับอ่าเด็กสมมุติว่าเราอยากให้เด็กเรียนบวกเลขนะครับ เราก็จะเอาชิ้นงานบวกเลขมานะครับ หรือว่าเป็นเด็กเล็กนะครับ เราก็จะใช้ รูประบายสีนะครับ แล้วก็จะมีสีหรือว่าดินสอก็ได้ครับผม
สำหรับสื่ออุปกรณ์นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตารางกิจกรรมนะครับ นะครับ สอนของผมเนี่ยก็จะเป็นนะครับ กิจกรรมการไหว้ก่อน แล้วก็เล่น โดย สอดแทรกกิจกรรมการเรียนรู้เข้าไปนะครับ และหลังจากนั้นจะเป็นกิจกรรมการนั่งโต๊ะนะครับ ซึ่งผู้ปกครองนะครับสามารถที่จะประยุกต์หรือว่า ยืดหยุ่นกิจกรรมตามความเหมาะสมได้นะครับ กิจกรรมของผมนะครับ ก็จะเริ่มจากการไหว้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาไหว้กันก่อนครับ อ่าสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมออกแรงการเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อสลายพลังงานนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะให้เด็กหยิบบอลขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะให้เด็กนะครับ เดินทรงตัวบนกระดานทรงตัวหรืออุปกรณ์ที่มีตามบ้านนะครับ เวลาเด็กเดินทรงตัวนะครับ เราควรระมัดระวังนะครับ ในความปลอดภัยระหว่างการเดินทรงตัวของเด็กด้วยนะครับ ลงไปเลยโอเคครับ นะครับ หลังจากนั้นเราจะให้เด็กกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางหรือว่าข้ามไปเลยนะครับ ครับเราจะให้เด็กโยนบอลลงตะกร้านะครับ
ทำนะครับ ห้าถึงสิบ รอบนะครับผม เมื่อเด็กทำได้แล้วนะครับ เราควรให้คำชมนะครับ เยี่ยมมาก ครับสำหรับกิจกรรมที่ผ่านไปนะครับ เป็นกิจกรรมนะครับ สลายพลังงานหรือกิจกรรมนะครับ ที่มีจุดมุ่งหมายนะครับ ให้เด็กสามารถเคลื่อนไหวแล้วก็ทำตามจุดมุ่งหมายได้นะครับ หลังจากที่เราทำกิจกรรมการออกกำลังข้างนอกเสร็จแล้วนะครับ เราจะให้นะครับเด็กทำกิจกรรมการนั่งโต๊ะนะครับสำหรับห้องที่ใช้ทำกิจกรรมก็จะเป็นห้องที่เงียบสงบ และไม่มีอุปกรณ์รบกวนนะครับ ผมนะครับจะใช้นะครับ ใบงานที่เหมาะสำหรับอายุของเด็กนะครับ หรือผู้ปกครองนะครับจะประยุกต์เป็นกิจกรรมการนั่งโต๊ะแบบอื่นๆ ให้เหมาะสมกับเด็กได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมขอจบคลิปวิดีโอการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ โดยกิจกรรมทั้งสองนะครับ ผู้ปกครองสามารถประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมแก่เด็กหรือบริบททางบ้านได้นะครับ สวัสดีครับ